ห้ามมึงไว้
ดู
มึงบอกกูมาด้วยกูเลยห้ามมึง
ชีวิตกูเฮ็ดงานแล้ว
เออ
กูบวชดีกว่า
เอามึงก็ไปหาบวชซะแม่กูบ่บวชให้แล้ว
ไม่ ไม่
จ้า
กูบวช
ไม่
จ้า
ไม่
จ้า
กูบวชก็ได้
ไม่
จ้า อ้าวอยู่ไหนเนาะ มันจะเป็นลม
โอ้
กูบอกว่าไปหาลูกไปดีไปดีก็บ่ฟังเว้ยเสียแต่เจ้าของเว้ย เขาบ่ให้พ่อซ้ำลูกก็จะได้ไปโรงเรียนเมียก็อยู่บ้านแท้ๆยังบ่เห็นเมีย
ดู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 
มันอยู่หั่นละเบิดอะเขาโทรมาหากูแล้วเขาบอกกูเบิดแล้ว เขาหลบมึงเขารำคาญ
ก็นะ
เออ กูบอกตรงๆกูบอกอ้อมค้อมกูบอกแท้ๆกูบอกตัวกูบอกตอแหลห้อม
กูบ่กินเหล้าไปยังหรอกวะ
บ่กินเหล้าซะเมาเปะเมาเป็นเหมือนนั้นน่ะ
กูไปเมาอยู่
กูบ่รู้ กูบ่ได้สนใจหั่นน่ะไปเมาอยู่แต่กระซัง อีกล่องก็อยู่บ้านบอกว่าก็อยู่บ้านเขาหลบมึงเขาไม่ได้เห็นมึง ดีปันใดปานนั้นน่ะ
หน้าลูกหลบกูหรอก
ฮะ
หน้าว่าหลบกู
เมาไปเสะซะไปเมาว่าจะโตเก่งอยู่พุ่นเขาก็หลบแล้ว
กูว่ากูเก่งยี่เลย
จากแล้วเขาว่าสั้นเด็
บ้า
เขาว่าเก่งหลายเอามาจากคุกหาเอามาสบายหลายบ่ได้เฮ็ดหยัง
กูไม่ทันติดคุกกูให้ไปแค่เลย
ก็นี่แหละรถไปพังก็ย้อนหลังติดคุกมาแน่รถไปพังมาเนี่ย จำบ่ได้อีกละ
บ๊ายบาย
มึงไปรถไปพังมามึงออกมาจากคุกแล้ว
กูให้ไปเลยกูออกคุกมากูให้ไปเลยเลย
ออกจากคุกมึงไปหาอีกล่องสองเที่ยแล้วมึงไป
กูให้ไปเลยเลย
มึงไปถามมึงนกเบิดบ้านที่เบิ้งมึงไปสองเที่ยแล้ว
กูไปหาใครกูไม่ไป
อ้าวกูจะไปว่ามึงได้สิท่านน่ะ
กูไปหาแม่บักเลยอ่ะ
แล้วรถกูพังมาย้อนอยู่ไหน
กูว่ากูไม่ไปกูไม่ไปเลย
เดี๋ยวรถกูพังมาจากบ้านไหน บนบ้านอีกองเลย บ้านอีเหลียงเป็นร้านซ่อมรถแท้มึงยังบ่มีปัญญาให้เขาซ่อมให้นะ แล้วไปเที่ยแรกเอามาจากคุกเที่ยแรกไปแล้วว่าลูกเออพ่อก่อนพ่อก่อนอย่ามาคุยให้มึงกูฟังอยู่นะหมาว่าจังไหนแล้วว่าลูกเออพ่อก่อนลูกสบาย
กูทีกูจะโดดเลย
การหลังออกมาจากคุกมันน่ะมึงไปสองเที่ยแล้ว
กูไม่ไป
เออบ่ได้ไปกูก็ซ่อเรียนมึงบ่ได้หรอก ลองมึงว่าอันกูก็บทปัญญา ไม่ต้องเล่าขึ้นมา เราให้อย่างว่าไม่ได้เฮ็ดแบบนั้นน่ะไปเมาอะไรว่ารถพังมาซ่อมแบบเป็นพันว่าไม่ได้ไปน่ะ ใครอยู่ซ่อเรียนมึงได้แบบนั้นน่ะกูก็ตายยังแมว
ตั้ง
รถก็รถกูเหียพัง อุ้ย โอ้คิดแม่ก็ว่าแม่ถูกแล้วคิดตมมาแต่เด็กคนเร็วนะบัด กูไปเห็นมึงว่าบ่มีกินบ่กินแต่แค่มึงก็ให้กินถูกแค่ กูเห็นมึงบ่มีกินก็บ่กินแต่แค่ก็
ไม่
ให้กินก็
ไม่
แม่กูหาได้กันอยู่
เอ้า กูก็หาซื้อลูกซื้อเต้ากูกินให้นะกูหาซื้อมึงกินอย่างเดียวก็
น้ำเอ้ย
เอ้ย
มาเลย ตัว
ไผไผ
น้ำด้วย น้ำ ไป ไปไปไป ไป จ้าจ้า มา ตาม ตามตาม ตาม เอ้ย
มึงเห็นลูกไอ้บุญบ่เนี่ย
จ้า
เที่ยวมาหาพ่อดีปัญญัง ทิ่มมาแต่โดน มึงเห็นบ่
ป้า
บ่สนใจไผมึงก็จะไปอยู่ใดก็ปอนปอย กูบ่บอกมึงดอกมึงจะไปใดก็ไป จ้า มึงยังมาสาหากับกูเท่านั้นแหละ
แต่ว่า
ยังมาพูดอะไรกับกูเนี่ยกูเห็นอย่างไร รถกูพังแล้วกูยังบ่เห็นเป็นหน้าให้ที่กู